โอเคไม่มีใครเห็น ไปวิ่ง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  ไม่มีใครเห็น เดี๋ยว ผ่าน ผ่าน ผ่านอุ้ย damage เยอะเนี่ย รู้สึก damage เพิ่มขึ้นในทันตา โคตรดีแต่เรื่องอาหารยังไม่พอว่ะ ต้องไปเอาวัวมาเพิ่ม ชุดเกราะเฮ้ย เหรียญอ้าว อันนี้ก็ทานหมดอีก ฐานจะไม่พอแล้วเนี่ยฐานขาดแคลน ครับเหรียญทอง ได้มา70กว่าบาท ชุดเกราะ สวมใส่เอาขาดแค่เสื้อตอนเนี้ย ตีไม่เข้าแล้วพวก monster ฟาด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  ฟาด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 ตีตีตีเข้าไป หาเก็บกล่องเยอะๆหา buff หาอะไรให้เรียบร้อย มันจะมาอีกแล้วเนี่ย อุ้ย ค้อนคืออะไรอ่ะ มีค้อนด้วยเว้ยเฮ้ย ถ่านไม่พอแล้วว่ะ คงต้องตัดไม้ไปใส่แทนถ่าน อ้าว จะมืดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ได้ของดีมาแล้ว มืดอีกแล้ว มันมืดอีกแล้ว มา เราพร้อมเสมอ อาหารหมดอาหารหมด เดี๋ยว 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 มาบอกว่าเดี๋ยวไงเราเดี๋ยวเดี๋ยวไงฟังไหมฟังไหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไง ยังไม่พร้อมเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เจ็บ เจ็บไปนะเว้ย โดดฟันโดดฟันโดดโดดฟัน โดดโดดฟัน ฟันฟันรอบตัวหมุนรอบตัวหมุนรอบตัวนี่ไงมันคือการหมุนเงินไม่ทันยังไงแล้ว อึ๊บมาทำไม อึ๊บ อ้าวตาย ไหน มาอีกแล้ว มาทำไม โอ้ยเฮ้ยมา โอ้สายฟ้า สายฟ้าสายฟ้าไงเรารู้จักสายฟ้า สายฟ้าสายฟ้า สายฟ้ารู้จักเปล่าเอาไม่มาละสายฟ้าไม่มา ฟัน โอเคเช้าละ ฮะ เช้ายังมา จะเช้าแล้วยังมาอีกเช้ายังมาอีกเช้าแล้วยังมาอีกเหรอ นะ แป๊บหนึ่งนะทำกับข้าวก่อนจะตายอีกแล้วเนื้อ ถ่านไม่พอ ไม้แหละเอาไม้แหละมาย่างเอาไม้แหละมาย่างเลย กี่บาทนะ เฮ้ยนี่250เลยเหรอ เอาแร่หมดไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปขุดมาเพิ่มเอานี่ไม้หมด ไม่เป็นไร น่าจะได้แล้วแหละมั้ง เปิดกล่องทองครั้งแรก ตอนนี้เราคงต้องเผาทองไปก่อน อย่างน้อยทองมันก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าต้องเอามาทำเป็นเงิน เงินคอย คอยครับคอยเดี๋ยว ต่อไปเราต้องไปเอาเนื้อวัว100โกไม่พอ วันนี้ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยโยโยโยขอเนื้อหน่อย เนื้อไหนเนื้อเนื้อเนื้อนี่เนื้อเนื้อ เนื้อหน่อยนะ เฮ้ขอเนื้อหน่อยเนื้อไงขอเนื้อไงเนื้อไงเนื้อไง ขอเนื้อขอเนื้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 อไงเนื้อไง ไปขุดแร่เขียวเหรอโอเคมันเผาผ่านไป ส่วนเราก็มาทำอาหาร ใช้ไม้โอ๊กขาวก็ได้วะ แร่เขียวขุดนานไม่เอ่ย มีอยู่นิดหน่อยนะตรงนี้นะ แข็งเป๊กเลย damage มันเยอะนะดูหลอดดิแทบไม่ลดเลยอ่ะไม่เลยอีกขี้ด้วย ยอด น่าจะใช้เวลาเผานานแน่นอน ว้าว มับ กว่าจะแตก ว้า ตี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  น่าจะพอก่อนมั้ง กลับไปเตรียมตัวมันจะมืดแล้วเนี่ย3 ทุ่มแล้ว เอาแร่เขียวใส่ เอาไม้นี้ใส่ ไม้หมด ไม่เป็นไร เราต้องรีบไปฟาร์ม อุ้ย โอ้ย293ไปละทีนี้ เข็มฉีดยาช่วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ได้ เราจะไปหาฟาร์มไกลๆโกดหากล่องเล็กๆเฮ้ย ชิบหายละ เราลืมหยิบบางอย่างมา ลืมหยิบอาหารมาด้วย ลืมหยิบอาหารมาได้ไงเนี่ย พลาดแล้วเรา โอ้ตัวนี้มาแล้ว โอ้ย ตัวแรง เอามึงก่อนเลย แรงมันแรงมากมันแรงมาก หมดยัง แป๊บหนึ่งนะเปิดกล่อง หันควับ ไม่มา อึบโอ๊ยโดนได้ไงเนี่ย หมา อึบอึบอึบหมาหมาหมา หมาเหรอมึงเก่งกับหมา หมาเออหมาเออ ฮึบ มา นี่ไงไอ้กระดูกปลาแต่กระดูก เฮ้ย เอ้ย เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ เริ่มไม่ไหวละ อึบโอ้ย เลือดกระเซ็น หันมาให้ได้หันมาให้ได้หันมาให้ได้สิ ไหน เฮ้ย สัตว์ตกใจเอ้ยวันที่6แล้ววันที่6แล้ว ป่ะ ดัมเบลคืออะไร อันนี้คืออะไร โทษทีครับผมโง่ภาษาอังกฤษมาก ฟัน ฟันฟันไงแล้วฟันไงแล้ว เดี๋ยวเก็บกล่องไปก่อน หาบัฟอะไรให้พร้อม <coughs> เฮ้ย ฟันปลอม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 มันมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ อึ๊บ เอาตังค์ไม่พอเหรอ แย่แล้ว นี่มันไม้โอ๊กนี่ว่ะ โอ๊กดำตีไม่เข้าด้วย นู่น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  ฝั่งนู้นตีเข้า ชึบผมมาแล้ว ตี ไม่ลดเลยเว้ย โหอ่านขี้ยังไม่ลดเลย ถึกไปเนี่ย โอ้ ใจแทบขาด ไอ้ มันจะมืดแล้ว ยังไม่ได้กลับไปอาหารเลย คงต้องสร้าง จุดพักผ่อนใหม่แล้วล่ะ เตาหลอม แร่นะแร่เขียวจะบอกนะว่าไม่ได้เก็บมาอ๋อ แร่เขียวอยู่นู่น อยู่ทองเยอะด้วย รีบเก็บ เก็บเก็บ อ้าว มันไม่เข้าตัววะ ดีเลยเหรอ โอ้โห ติดขี้ด้วย ไป รีบเผารีบเอาตังค์จงเอาตังค์มาให้ข้าโอ้โห53ก้อน แร่เขียว อ่ะมา ไปทั้งวันอ่ะ นี่ก็ต้องใช้เหล็ก เดี๋ยวไว้ก่อน อาหารจะพอไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ยจะหมดหลอดแล้วเนี่ย ต้องกินข้าวตลอดเลย อะไรวะโว้ย โอ้ย เฮ้ย กระโหลกแดงคืออะไรวะน่ะ ลดไปดิ ลดเยอะหน่อย จะขายแพง ไม่ติดขี้เลยวะ ตาย ไม่น่าห้าวเลย มาแรนดอมใกล้ไปอ่ะ